เติม UC คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมเอ่ย มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าให้ผมสอนเวลาแบบปิดช่วยเล็งแล้วมันควรฝึกยังไงอะพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอให้นะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำอะไร ถ้าผมสามารถทำให้ได้ ผมก็จะทำให้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ทุกคนก็คือการขึ้นเป้าให้ตรงก่อนนะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ผมอันนี้เป็นสำหรับผมเองนะครับว่า คือถ้าจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยถ้าจะฝึกอะไรเนี่ยก็พยายามขึ้นเป้าให้ตรงก่อนนะครับผมคือถ้าขึ้นเป้าไม่ตรงเนี่ยอย่างที่ผมเคยอธิบายไปหลายๆคลิปนะครับว่ามันอาจจะทำให้การฝึกฝนของเราเนี่ยแบบยังไงอ่ะทุกคนมันคือการขึ้นเป้าเนี่ยมันต้องเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมก็ฝึกแบบนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับผมปิดช่วยเล็งเลยหลายๆ คนอาจจะประสบปัญหากับการยิงระยะประชิดกับการยิงระยะไกลนะครับผมก็ระยะกลางๆ ก็อันนี้ทุกคนก็แบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมก็ระยะไกลๆก็เนี่ยครับฝึกขึ้นเป้าแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็สเปรย์ระยะไกลก็พยายามคุมให้มันนิ่งนะครับ ทุกคนนี่ครับฝึกแบบนี้ก่อนนะสเปรย์ระยะไกลเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะนี่ครับก็ฝึกแบบนี้นะครับผมคือเอาจริงๆอ่ะการฝึกอ่ะผมว่าดีที่สุดของผมสำหรับผมนะครับว่าพยายามจินตนาการมั่วๆนะครับ ว่าอะไรศัตรูจะโผล่มาตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับยิงเป้าเล็กๆบีบๆไปเล็กๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเริ่มจากใหญ่ไปเล็กประมาณนี้นะครับผม ก็จะจินตนาการในการฝึกอะดีที่สุดนะครับ ทุกคนว่าสมมติวิ่ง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 ไป มีคนคิดว่ามีคนจะโผล่มากดซูม scope ยิงไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าแบบนี้จะได้ผลดีกว่านะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูการสเปรย์ระยะไกลดีกว่านะครับ ก็คือสเปรย์ระยะไกลเนี่ยก็คือเราต้องฝึก 2 แบบนะครับ ก็คือการแบบฝึกแล้วลากเอานะครับ ก็อันดับแรกก็คือลากเห็นแท่นไอ้นี่สะพานเนี่ยครับ ก็ฝึกสเปรย์ลากแบบนี้นะครับ ผมก็นี่ครับ นี่คือแบบแรกนะครับ ผมก็แบบนี้คือมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการฝึกลากให้ยิงแบบยิงรถนะทุกคน ยิงรถที่มันขี่ผ่านหน้าเรานะครับ แบบนี้มันจะยิงยากเนาะก็ฝึกแบบนี้นะครับผมแต่คือการปิดช่วยเล็งเนี่ยผมรู้ว่าข้อดีของมันก็คือ การเวลาสเปรย์ลากตามรถเนี่ยมันลากดีกว่าแบบเปิดนะครับ ทุกคนจริงๆนะผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับ คือการแบบมันลากดีมันลากแบบลากดักหน้าได้ไม่รู้เป็นเพราะเป้าไม่ดูดหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการฝึกแบบยิงไม่ขึ้น scope ดีกว่านะครับ ว่ามันควรยิงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเวลาปิดช่วยเล็งเนี่ยมันควรฝึกแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คือการวางเป้าเนี่ยทุกคนก็คือผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากปกติเท่าไหร่นะครับก็วางเป้าระดับหัวไว้นะครับก็นี่ครับก็ปาดแบบนี้ได้เลยนะครับผมคือเป้าเนี่ยอย่าขยับเยอะนะครับก็ถ้าเรายิ่งลากตามเขาพยายามแบบสะบัดซ้ายสะบัดขวาตามเขาเนี่ยคือมันจะทำให้ยิงไม่โดนใหญ่นะครับก็ตามนี้นะครับก็ทำเป้านิ่งๆไว้นะครับผมก็เห็นผมเล่นเป้าไม่นิ่งแต่ผมก็ถนัดผมแบบนั้นนะครับผมก็อันนี้เป็นวิธีที่ผมแนะนำดีกว่านะครับเนี่ยครับจบครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็เนี่ยครับชิวๆก็ลากแบบนี้นะครับผมยิงระยะกลางๆนะครับลากสะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับ ก็ ง่ายๆนะครับผมคือการปิดช่วยเล็งเนี่ยก็เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นแหละครับตอนที่เราเคยฝึกกันยังไงก็ฝึกอย่างนั้นก็ได้นะครับผมแค่มันแบบ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับว่าแบบมันไม่ช่วยดูดแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาแล้วก็ผลของการฝึกฝนในการปิดช่วยเล็งนะครับผมก็ปิดทุกคลิปนะครับทุกคน คือใครมาว่าผมว่าแบบเฮ้ยมันเปิดช่วยเล็งอ่ะมันก็ยิงง่ายดิ ทุกคนคือคลิปแรกไปดูคลิปแรกผมเลยคือคลิปแรกผมลงวันไหนผมก็ปิดช่วยเล็งตั้งแต่วันนั้นมาผมบอกตรงเลยประมาณนี้นะครับผมก็เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูการไม่ใช่ดูการเนี่ยไปดูผมยิงแมตช์ arena ดีกว่านะครับว่ามันยิงยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
The blue team has scored for the first time! Target down! No mercy! Expired! Reloading! Enemy down! Killing spree for the blue team! Target down! Kill! Cover! Dead! Killed!